สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Tonhorm มาดูไฟคริสต์มาสนะคะ Tonhorm คะ ดูไฟคริสต์มาสที่ไหนคะ ที่ Market Village นะคะ นี่ค่ะ Market Village ที่โฮมโปรนะคะค่ะ ตอนนี้เป็นอุโมงค์ค่ะไปเลยค่ะไปนู่นเลยค่ะ ไปอุโมงค์ค่ะ นี่ค่ะ อุโมงค์สวยมากค่ะ ไปเข้าอุโมงค์สิคะ สวยงามมากค่ะ เข้าอุโมงค์เลยค่ะ Tonhorm เข้าอุโมงค์เลย โอ้โห ระยิบนี่หนู Tonhorm ไปอุโมงค์เล็กนี่ก่อนก็ได้ อุโมงค์เล็กนี่คนน้อยหน่อย นี่ค่ะโอ้โห สวยจังเลยอาถ่ายรูปหน่อยค่ะ หนึ่งสองสาม อ๋อ โอ้โห สวยงามมากค่ะ หนาวไหมคะ หนาวไหมโอ้โหเหมือนหน้าหนาวเลย เหมือนอยู่หิมะเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เหมือนอุโมงค์น้ำแข็งเลยค่ะ นี่ค่ะเหมือนอุโมงค์น้ำแข็งเลยเข้าไปดูสิคะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไป ฮะ เข้าไปได้ค่ะ เข้าหลายๆคนได้ อุโมงค์น้ำแข็งค่ะ โอเคเข้าไปเลยค่ะ เข้า ฮะ เข้านี่ก่อนไงคะไปเข้ากับแม่น่ะ หนึ่งสองสาม <laughs> โอเค สวยงามค่ะ ไปอุโมงค์ยาวค่ะ ไปอุโมงค์ยาวอุโมงค์ยาวค่ะตรงนี้อุโมงค์ยาว นี่ค่ะไปไป อันนี้อุโมงค์ยาวค่ะ <laughs> เพื่อนเจอเพื่อนด้วยค่ะเจอเพื่อนด้วยดอม ไปเลยค่ะโอ้โห ระยิบระยับ ระยิบระยับสวยงามค่ะอย่าไปดึงของเขานะคะ อย่าไปจับแรงนะคะเดี๋ยวไฟช็อต นี่ค่ะโอ้โห สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะไปดูต้นคริสต์มาสค่ะ มีกวางเรนเดียร์ด้วยหนูนี่โอ้โห กวางเรนเดียร์อยู่ข้างนอก อ๋อ โอ้โห ต้นไม้ตรงนี้ โอ้โหต้นไม้ตรงนี้สวยจังเลยค่ะ หลากสีสันเลยโอ้โห สวยงามมากค่ะตรงนี้โอ้โห ไปสิคะ นี่ค่ะต้นคริสต์มาส อ้าวเจอเพื่อนด้วยค่ะ นี่ค่ะเจอเพื่อนๆด้วยค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะชื่อ ชื่อไอด้าคนนี้ใครครับ ดอมนะครับอ๋อเป็นเพื่อน เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่อยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหมครับอ๋อ อยู่สารศาสตร์เหมือนกันเหรอคะโอเคเจอเพื่อนๆด้วยเพื่อนไม่รู้แล้ว <laughs> อ้าวอย่าบังกล้องสิคะ ไปถ่ายรูปค่ะมีต้นไม้สีชมพูด้วยค่ะ อย่าบังกล้องสิหนู ถ่ายดีๆสิคะนี่ เอาอันนี้อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย อันนี้เขาเรียกตัวอะไรคะเนี่ย อันนี้ตัวอะไรคะ snowman นะคะไปถ่ายรูปกับ snowman หน่อยค่ะไปใกล้ๆ อ่ะหนึ่งสองสามโอเค สวยงามมากนี่ค่ะมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็สวย โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ โอ้โห เหมือนในหนังเลยค่ะ เหมือนในหนังเรื่องอวตารน่ะพ่อ โอ้โห ปืนสวยด้วยนี่ค่ะโอ้โห เป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะนี่ ไหนคะ จับน้ำแข็งสิคะนี่น้ำแข็งร่วงมาเต็มแล้ว โอ้โห ไหนคะ อันไหนเลเซอร์อ๋อใครเล่นเลเซอร์คะ สวยงามโอ้โห ตึกนี้ยังสวยเลยค่ะหนู นี่ค่ะ
ต้นหอมน่ะดอมมาอีก
อ๋อ เอฟ ซี เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี มา เอฟ ซี ดอมมากับใครครับ มากับป้าป้าเหรอครับอ๋ออันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ต้นหอม <laughs> ตามมาเลย นี่ค่ะโอ้สวยมากค่ะตรงนี้ตรงนี้ตึกสวยมาก
แม่อยู่ไหนแล้วลูกดอมแม่อยู่ไหนลูก
ตรงนี้เรามานี่เลย Market Village โอเคโอ้อันนู้นอะไรคะลูกบอลยักษ์ ลูกบอลยักษ์มีสีไหมน่ะตรงนั้นน่ะ ไปค่ะตรงนี้หนาว มีเกล็ดน้ำแข็งหนาวค่ะตรงนี้ โอ้ย สวยค่ะ ไปนั่งมานั่งสิคะ นั่งมานั่งค่ะ
โอ้ยจิ๋วไปยืนเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ต้นนี้สวยมาก
ไปเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ดอมมาเก็บน้ำแข็งครับ โอ้โห น้ำแข็งเยอะมากเลย โอ้หนาวไหมหนาว อุโมงค์นี่สวยมากเลยค่ะ เนี่ยอุโมงค์กับตรงเนี้ย อะไรคะ อ่าไปค่ะ เดินเข้าอุโมงค์ค่ะ โอ้โห ไปสิคะนำไปสิคะ เดินไปข้างหน้าสิพ่อจะได้ถ่ายให้เห็นด้วยค่ะ เออ นี่ค่ะต้นหอม มากวางเรนเดียร์ก็ได้เนี่ย ว้าว มีนี้ด้วยค่ะ นี่
ไปยืนกับหมีไหมหมีไหมไปถ่ายรูปให้เอาไหม
มีของขวัญเต็มแล้วค่ะ อยากได้อะไรคะเนี่ย ของขวัญ ลองลองแกะได้ไหมคะ ของขวัญ ลองเขย่าสิ มีอะไรไหมคะ ไม่มี <laughs> อ๋อ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวซันตาคลอสเอาของขวัญมาให้นี่ค่ะ โอ้โห ซันตาคลอสเป็นหมีค่ะ ซันตาคลอสเป็นหมี โอ้โห เป็นหมีเฉยเลยซันตาคลอส โอ้โห อยู่บนต้นคริสต์มาสก็เป็นดาวด้วยนะคะนี่โอ้โห ดาวอันยังใหญ่เลยค่ะ อ๋อ ดาวค่ะ ดาวใหญ่มากเลยค่ะ อุโมงค์นี่สวยมากเลย ตรงนู้นน่ะเหมือนเทพนิยายเลยที่เป็นลูกๆตรงนู้นน่ะสวยมาก